วันนี้อากาศดีจริง ๆ เลย ฉันว่าจะไปเด็ดดอกไม้เล่นสักหน่อยนะ ไหนลองเปิดดูบันทึกไดอารี่ความทรงจำของฉันหน่อยสิ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เพิ่งรู้นะนี่ว่าคุณหญิงพ่อคุณหญิงแม่ของฉันเป็นคนรัสเซีย อุ๊ย อ่านไม่ออกเลยสักตัวเนี่ย ใครก็ได้ช่วยที ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ lagofast โปรแกรมเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกม ลดความหน่วงอาการ lag ลดค่า ping เพิ่ม FPS ในการเล่นเกมออนไลน์ สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ระบบ Windows เกมคอนโซล แล้วก็ระบบเกมมือถือ เพียงแค่กดติดตั้งโปรแกรม lagofast แล้วก็กดแปลภาษาหน้าจอ เลือกภาษาที่คุณต้องการที่จะแปล เราจะแปลจากภาษารัสเซียนะครับผมให้กลายเป็นภาษาไทยนะครับผม แต่ว่าที่จริงตัวโปรแกรมนะครับผมยังสามารถที่จะแปลได้หลายหลากภาษาเลยนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนปุ่มได้นะครับผมว่าจะกดปุ่มอะไรในการแปลนะฮะ อันนี้ F7 แปลแบบเฉพาะตำแหน่ง F8 เป็นการแปลทางหน้าจอ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดบันทึกและการใช้งานด้วยล่ะ นี่ อันนี้เป็นภาษารัสเซียใช่ไหมโอเค แล้วกด F7 นะครับผมปั๊บ แล้วก็ลากคุมได้เลย อันนี้คือการแปลเฉพาะตำแหน่งนะครับผมว้าว เยี่ยมไปเลยครับผมโอ้ยอะไรช่างง่ายดายขนาดนี้ ต่อไปนี้นะครับผมเกมไหนที่ยังไม่มีระบบ support ภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับผมเล่นได้แบบสบายเลย แล้วยังสามารถที่จะแปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้นะครับผมในขณะที่เราเล่นเกม แต่ว่าเราจะต้องออกจากตัวเกมก่อนนะครับผมเพื่อที่เข้าไปเซตระบบนะฮะ เมื่อเราทำการติดตั้งและดาวน์โหลดโปรแกรม lagofast แล้วนะครับผมนี่แล้วก็เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการที่จะแปลภาษานะครับผมหรือว่าเกมออนไลน์ที่เราต้องการที่จะเลือกเล่นนะฮะโปรแกรม lagofast นะครับผมยัง support ในระบบเกมคอนโซลด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PlayStation นะฮะสามารถที่จะเพิ่ม FPS ในขณะเล่นเกมออนไลน์นะครับผมลดค่า ping ได้ นี่ระบบเกม Xbox ก็มี Nintendo Switch ก็ support นะฮะ หรือไม่ก็ Steam Deck นะฮะ นี่สามารถที่จะลดค่า ping นะครับผมในขณะที่เราเล่นเกมออนไลน์นะครับผมเปลี่ยน IP ประเทศต่างๆ เห็นไหมเรียกได้ว่า โอ้โห เป็นไง หมดปัญหาเรื่อง ping นะครับผมแล้วก็เพิ่ม FPS นะครับผมนี่เราสามารถที่จะ boost CPU GPU นะครับผมหรือว่า Driver GPU นะครับผมก็สามารถที่จะอัปเดตให้แบบอัตโนมัติเลยนะเรียกได้ว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะตอนนี้ แล้วก็สามารถที่จะแปลภาษาตัวเกมนะครับผมได้หลากหลายภาษานะครับผมเพียงแค่เราค้นหาเกมที่เราจะเล่นนะครับผมนี่เลยจัดไป กดค้นหาเกม Silent Hill กดไปที่แปลภาษาด้วยคลิกเดียวนะฮะ นี่จัดไปนะครับผมกดไปที่ Restore Language นะครับผมGo it แล้วก็กด Boot นะครับผม ทีนี้เราก็สามารถที่จะกดเริ่มเกมได้เลยครับ สามารถที่จะเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้านล่างเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะทดลองใช้โปรแกรมฟรีได้นะครับผมถ้าหากว่าติดใจก็สมัครได้เลย นี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นการชำระด้วยบัตรเครดิตนี่มีพร้อมเพย์แล้วก็มี True Money ด้วยนะทำเป็นเล่นไปครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใส่โค้ด KUNMAN ด้วยนะครับผมจะได้ส่วนลดนะครับผมถึง 30% ด้วยกันนะครับผมแต่ว่าที่จริงสมาชิกใหม่นะครับผมก็ได้ส่วนลดอยู่แล้วนะนี่บวกเข้าไปครับผมอีก 30% แล้วก็กดสมัครสมาชิกเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใช้โค้ด KUNMAN Channel นะครับผมได้รับส่วนลด 30% นะครับผมใช้กันเยอะแล้วเขาจะได้จ้างผมต่อ
私は一人でも全然寂しくないの。
ฉันไม่ต้องการมันอยู่แล้วอะ ใครจะไปสนใจเกมโง่ๆของพวกเขากันล่ะ
仲間外れなんか気にしないもん。
ひなこ、
ฮินาโกะเหรอ
お友達のところに遊びに行ったんじゃなかったの？
ฉันคิดว่าคุณกำลังเล่นกับเพื่อนของคุณ พวกเขาบอกว่าฉันเล่นบ้านกับพวกเขาไม่ได้
男の子と遊ぶ子はおままごとに入れてあげない
เพราะฉันไปเที่ยวกับผู้ชาย เฮ้ยอะไรวะไปเที่ยวกับผู้ชายงงเลย
だって。
じゃあ、お姉ちゃんと一緒におままごとしよっか。
แล้วไงต่อล่ะ คุณเล่นกับพี่สาวของคุณแทนเหรอ จริงเหรอ อ๋อคุยกับตุ๊กตา
お待たせ。
โอ้นี่พี่สาวมาครับผมจุนเกะ
お姉ちゃん。何かいいことでもあった？
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ううん。
ก็แค่รำลึกถึงความหลังนิดหน่อยนะ
昔を思い出した。お姉ちゃんって
ประมาณว่าตอนที่พวกเรายังเด็กอยู่นั่นเหรอ
小さい頃から
คุณคอยดูแลฉันเสมอเลยอะ
お姉ちゃんだったんだなって。
อ๋อเป็นพี่สาวครับผมคนเมื่อกี้นี้แต่ว่าเราไม่เห็นหน้าเขานะอุ๊ยลึกลับอีกแล้ว อย่าบอกนะว่า
ひなこ、
ฮินาโกะฉัน
私ね。
นะ แหม่ออกแนวญี่ปุ่นเลยครับผม ฉัน อุ๊ยอ๋อเป็นเสียงกระพวนครับผม
これ、お姉ちゃんにあげる。
นี่ ฉันให้คุณนะ โอ้มันสวยงามและน่ารักมากเลยจ้ะขอบคุณ
綺麗だわ。ありがとう。
นี่อ๋อเป็นพี่สาว <laughs> เป็นไงแต่งตัวก็น่ารักเลยเป็นกระต่ายครับผม ผมว่าอีกระพวนอันนี้นะมันต้องมีเรื่องราวอย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัว แล้วพี่สาวไม่เห็นหน้าแบบนี้มันต้องแบบอารมณ์แบบว่าเดินในที่มืดๆในซอยแล้วก็มีเสียงกระพวนกุ้งกิ้ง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 อะไรแบบเนี้ย อารมณ์แบบผีๆหน่อยอ่ะแล้วก็เดินตามพี่สาวมันต้องมีเงื่อนงำอ่ะ อุ้ยเพลงญี่ปุ่นจัดไว้ผมว่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับผม บอกแล้วว่าเกมของค่ายโคนามินะไอ้พวกเพลงเนี่ยแม่ง ติดลิขสิทธิ์แบบกระจุยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเพลงแล้วผมแค่ footage เกมก็ติดแล้วฮะ เนี่ยเผลอๆโดนฮะโดนลิขสิทธิ์ไปแล้ว ฮินาโกะ แกกล้าพูดกับพ่อแม่ของแกแบบนี้ได้ยังไง
お父さん、やめてください。
ที่รักค่ะโปรดใจเย็นหน่อยนะคะ อย่างน้อยจุนโกะก็รู้วิธีการแสดงเคารพกับผู้ใหญ่ ทำไมคุณไม่เป็นเหมือนเธอบ้างล่ะ อ๋อจุนโกะนี่เป็นพี่สาวเว้ยอ๋อพี่สาวแต่งงานไปแล้วนี่ไง ใส่ชุดแต่งงานแกคิดว่าแกจะไปไหนฉันยังพูดไม่เสร็จเลยนะเฮ้ยอีนางนี่
お父さん、ひなこだって分かってくれてますよ。
ที่รักโปรดเถอะค่ะ คุณได้แสดงจุดยืนของคุณไปแล้วแล้วทำไมเธอไม่ฟังฉันล่ะเฮ้ยถ้าคุณไม่ตามใจเธอขนาดนี้เธอคงไม่ทำตัวเป็นเด็กเหลือขอตลอดเวลาหรอกดูสิแต่งตัวเป็นกระต่ายไปหาผู้ชาย
ひなこ、
ฮินาโกะ อย่าไปนะพ่อก็เป็นห่วงอ่ะ
お父さんはね、あなたのためを思って。
友達のとこ行ってくる。
ฉันจะไปหาผู้ชาย
早めに帰って。
กลับมาเลยนะคะ ว่าแย่จังเลยพ่อนี่ขี้บ่นเป็นบ้าเลยอ่ะ แหมแค่ฉัน
会ってたものか、そんな。
ไปหาผู้ชายแค่เนี้ย เดี๋ยวเดินสำรวจบ้านก่อนนะครับผมอุ๊ย โหบ้านญี่ปุ่นจัดเลยว่ะ โห ดูสิครับผม นี่คือวิถีชีวิตนะครับผมมันต้องรกๆแบบนี้เฮ้ยนี่เครื่องซักผ้าเหรอเนี่ยอุ้ยรุ่นนี้เขาใช้แบบมือปั่นกันครับเห็นปะ ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เครื่องซักผ้ารุ่นมือปั่น เดินสำรวจบ้านตัวเองก่อนครับผม เอ๋ อันนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บพวกไม้ฟืนนะฮะ คนญี่ปุ่นเขาจะมีแบบพวก อะไรอะ ไม้ฟืนนะครับผมเอาไว้ก่อกองไฟนะเวลาทำอาหารแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายอะไรประมาณนี้นะ ต้องมีที่เก็บไม้ฟืน อันนี้เป็นข้างบ้านเรา เฮ้ยบ้านแบบ น่าอยู่นะ โอ้ยจักรยานเฟสสันนะ โอ้โหโคตรเก่าเฟสสัน <laughs> เฮ้ย ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาผู้ชาย ไหนเราสามารถที่จะกดตัว M ได้นะครับผมอ๋อเนี่ยเป็นแผนที่ของหมู่บ้านนะฮะเฮ้ยผมว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้นะหมู่บ้านเนี่ย กดตัว G นะครับผมเป็นการเปิดเขาเรียกว่าไดอารี่ส่วนตัวนะฮะนี่เห็นไหมครับผม โปรแกรมของ lagofast นะครับผมสามารถที่จะแปลภาษาไทยแบบเรียลไทม์ได้เลยนะ ปึ๊บเรียกได้ว่าแปลได้หลายๆภาษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาษารัสเซียภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาตุรกีก็แปลได้นะครับผมนี่ ทีนี้ก็หมดปัญหานะครับผมเรื่องการเล่นแล้วแบบอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ ช่วยแป๊บนี่ปั๊บผมว่าต่อไปนะครับผมทาง lagofast น่าจะมี mod จริงๆ ไม่ได้ลงกันนะครับผม <laughs> mod อะไรเอ่ยเดี๋ยวกัน มาโอเคครับผมไป โอ้นี่ไงหมู่บ้านจุดชมวิว
いつもお姉ちゃんと眺めてた景色。
ฉันกับจุนเกิดเคยชื่นชมวิวทิวทัศน์ที่จากที่นี่นะ
お姉ちゃんが恋しい。
ปุ๊บ อันนี้ก็เป็น บ้านเพื่อนบ้านนะ อุ๊ยเครื่องซักผ้ายี่ห้อเดียวกับฉันเลยอะรุ่นมือปั่น อุ๊ยนี่บ้านใคร อุ๊ยมีเอกสารครับผมอ๋อเป็นเอกสารของแพทย์ท้องถิ่นนะครับผมเขาพูดถึงเรื่องสุนัขจิ้งจอกนะครับผมที่เข้ามาป้วนเปี้ยนภายในเมืองนะฮะ โอเค ไปแชปว่าเล่นง่ายดีเฮ้ยเป็นภาษาไทยซะด้วยครับผมมีปะลามีปะลาเห็นปะโอ้โหอันนี้โดดได้ไหมโดดไม่ได้เหรอโอ้ยตายแล้ว ลืมไปเราเป็นกุลสตรีเราจะทำตัวเยี่ยงนั้นไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นบ้านคนครับผมอุ้ย ปาดเข้าไม่ได้เขาไม่เข้าแล้วคนแถวนี้เข้าไปไหนกันหมดครับผมวิถีชีวิตไปไหนกันหมด ไอ้นี่มันเมืองร้างหรือว่ายังไง ไหนมาดูบ้านนี้สิ โอ้ยมีต้นไม้มีบอนไซครับผม เอ้ยอุ้ย ตัวนี้ก็มีเครื่องซักผ้ารุ่นมือปั่นเหมือนที่บ้านฉันเลย เดินสำรวจบ้านคนอื่นก่อน โอเค ไหนดูสิอันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ใบบอนนี่หว่า เขาปลูกใบบอนกันทำไมครับผม สงสัยจะมาแกงบอนเปล่า ชวแป๊บ โหแบบเป็นเกมที่น่าสำรวจมากนะถ้าเล่นจริงๆเนี่ยผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอุ้ยศาลเจ้าอุ้ย นี่อะไรอ่ะบ้านคน ศาลเจ้านี่จุด save ชัวร์ อธิษฐานครับผมอ๋อเป็นจุด save จริงด้วยครับผมนี่เราสามารถที่จะ เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะแต่ว่าชุดกระต่ายของเรามันสวยอยู่แล้วว่าจะเปลี่ยนทำไมเล่า save เลยครับ ไหนดูซิบ้านนี้บ้านใครกัน ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะอุ้ย โอ้บ้านนี้รั้วรอบขอบชิดเลยนะครับผมน่าจะเป็นคนที่มีฐานะน่าดูแต่ว่าเขาไม่เปิดประตูให้เราเข้าไปฮะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหดูดิ แม่ภาพมันช่างเนียนเหลือเกิน ให้ตายเถอะ อ่ะ ภาพไหนเดินทางต่อไปเดี๋ยวก่อนนะเราจะไปบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนเราอยู่ตรงไหนก่อนครับผม ผมไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วยนะ เอ้ยอะไรเนี่ยหนังสือ โอ้ยเป็นนิตยสารแบบผู้หญิงผู้หญิงครับผมประมาณว่าแบบไอ้นี่ปะ นิตยสารลายปากเหมือนกับแถวบ้านเราอะ อะไรเนี่ย นี่ดื่มกันแต่หัวค่ำกันเลยเหรอเนี่ยอุ้ยไม่ได้ดื่มกันแต่หัววันกันเลยเหรออ๋อตรงนี้เขาจะเป็นโอ้ยแต่แค่นั่งดื่มคงกันตรงนี้แบบบรรยากาศดีนะเนี่ยนี่ไงนั่งไปแล้วก็โขกหมักลุกกันไปนะครับผมแล้วก็ แม่ชมบรรยากาศ มันคือวิถีชีวิตนะครับผม แม่ฟินจริงๆไหนดูได้ตรงนี้ไล่ใคร อุ้ยมีที่สูบน้ำด้วย ตรงนี้ก็ กระบวยตักน้ำมีจดหมายไหมไม่มี โอเคครับผมเดินสำรวจไปเรื่อยครับผม คือเรายังไม่รู้ว่าไอ้บ้านที่เราจะไปมันอยู่ตรงไหนรู้เรื่องครับผมก็ต้องเดินสำรวจไปก่อนนะ ปั๊บจักรยาน เฮ้ย ปั๊บ นี่ อ่ะ ต้องไปหาเพื่อนนะครับผม ไปหาเพื่อนก่อน อันนี้บ้านเพื่อน สวัสดี เปิดไม่ได้ครับ <laughs> มาเป็นคนเรียบร้อยซะด้วยนะมีครับด้วยนะฮะ
ん？
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดคะ
人気がないな。
เอา นั่นน่ะสิเขาไปไหนกันหมดอะ
千鶴屋なら誰か来てるかな。
ดูสิครับผมคนในหมู่บ้านหายไปไหนกันหมดเลยอะ เขาบอกเรามุ่งหน้าไปยันร้านค้าทั่วไปนะครับผมร้านค้าทั่วไปเหรอ มันอยู่ตรงไหนล่ะ ฉันไม่ใช่คนแถวนี้ ตายเถอะ ร้านค้าทั่วไป อันนี้เป็นไปรษณีย์นะฮะใช่ไหมเป็นตู้ไปรษณีย์แบบสมัยก่อนน่ะ หยิบมาดูซิ โอ้โห ปัญหาแรงๆนะครับผมโอเค เนี่ยเราสามารถที่จะอ่านเอกสารอะไรต่างๆได้เลยนะ ปึ๊บ ร้านค้าทั่วไป ร้านค้าทั่วไป น่าจะอยู่แถวๆนี้นะอันนี้เป็นบ่อน้ำ ปุ๊บไม้กวาด ตรงนี้แน่เลยครับผมเพราะว่าเขามีรถสิบอุ๊ยทำไมรถมันมาชนอย่างเงี้ย อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นอุ๊ย
すいません。
ขอโทษนะคะ
運転手さんいませんか？
มีใครอยู่ไหม เดี๋ยวก่อนนี่หมู่บ้านเองจริงป่ะเนี่ย แล้วคนมันหายไปไหนกันหมดวะ สวัสดีมีคนอยู่ไหมคะ อุ๊ยน่ารักนะเนี่ยจุกกระต่าย เฮ้ยโอ้โหอุ๊ย อะไรอะ เฮ้ยเหมือนจะเป็นนกว่ะ อี เหยียบ อีกาไส้แตกเลยให้ตายเถอะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะไม่ฉันเปล่าทำ อุ้ย
この道を探そう。
คุณหาทางอื่นดีกว่า อันนี้คือเราเหยียบเองใช่ไหมเราเดินมาตรงนี้แล้วเราก็แอบดูแล้วเราก็เหยียบอีกาขี้แตกไส้ปิดมาตรงนี้เลยฮะอุ้ย อเนจอนาจใจคุณพระช่วย เดี๋ยวเราต้องไปที่ร้านค้าทั่วไปนะฮะ ดูสิ ร้านรวงแถวนี้ก็ปิดไปหมดเลยอ่ะ เอ๊ คุณยายคะคุณยายขายปลาร้า
この先に抜け道があったはず。
คุณยายขายปลาร้าอยู่หรือเปล่าคุณยายขายปลาร้าก็ไม่อยู่บ้านให้ตายเถอะกำลังอยากกินส้มตำแซ่บๆอยู่เลยอ่ะ โอ้โหแล้วซอกนี้มันก็ยัง จะมุดเข้าไปดู <laughs> ดูอีหนู นี่เป็นคนซอกแซกนะเนี่ยเราอ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ คนปกติเขาจะเดินไหมในทางเนี้ยอ่ะปั๊บอ๋อลืมไปครับผมไอ้รถนั้นมันชนอยู่มันขวางทางอยู่ฮะ ก็ทำไงได้ฉันต้องมาตรงเนี้ยนะ อย่านะ ไหนชกได้ปะชกได้ปีนได้ปะ ปีนไม่ได้เหรอ ให้ตายเถอะคนไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอฉันอุตส่าห์ใส่ชุดกระต่ายมาโชว์นะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่าคนแถวนี้ไปไหนกันหมด อุ้ย
裏切り者。
คุณไอ้คนทรยศ
サクコ。どこ行くの？
ซาคุโกะ
こっち通るの珍しいね。
อุ้ยอันนี้เพื่อนเราปะเนี่ยฮะ
車が道を塞いでてさ。
คือมันมีรถบรรทุกมาขวางทางอ่ะ
千鶴や？
今は誰かと喋りたくて。
ฉันแค่อยากคุยกับใครสักคน
私も後から行くね。
うん。
หุยหน้าตาแบบสาวญี่ปุ่นนี่แบบคือใช่เลยว่ะ
じゃあね。
裏切り者。
ทำไมเขาว่าเราเป็นคุณทรยศนะฮะ หุยแปลกๆนะ หรือมีรอยกะด้วยนะบนใบหน้าครับผมใช้ได้เลยว่ะ ครับ นี่ อีนี่มาด่าฉันคนทรยศลงมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะตบให้ปากแตกเลยลงมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยอะไรอยู่ดีมาด่าฉันเฉยเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมแหลกทำไมแหลกเดี๋ยวก่อนทำไมแหลก อะไรแหลกโหลดผีเหรอโหลดผีแน่นอนครับผมชัวร์แบบนี้เกมแนวนี้ มีอาการแหลกๆแปลกๆนะฮะ สงสัยจะโหลดผี อ๋อนี่ไง รถสามล้อที่ชนเมื่อกี้เนี่ย
どこ行ったんだろう。
แล้วคนขับไปไหนอ่ะ คนขับไปไหน เนี่ยตรงเนี้ยตรงซอยนี้มีโหลดผีฮะ นี่เปล่า เนี่ยแต่ว่าตรงป้ายสามารถที่จะอ่านได้นะฮะ นี่ครับผม เห็นครั้งสุดท้ายสวมใส่เสื้อสีขาว กระโปรงสีกรมท่าเดินผ้าพันคอสีเบจลายจุดสีดำรายละเอียดนะครับผมของการหายตัวไป ส่วนที่เหลือถูกฉีกออก มันเป็นเอกสาร
破られてる。
คนหายเหรอ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกันนะอะไรอะไม้กวาด ปั๊บ โอ้โหนี่มันเป็นหมู่บ้านที่เงียบมากเงียบสงบเหลือเกิน เงียบสงบครับผมเฮ้ยแต่ว่าสมัยนี้นะครับผม หมู่บ้านชนบทในญี่ปุ่นนะครับผมบางที่ก็ อย่างล้างแบบนี้เลยนะ ล้างประมาณนี้เลยเหมือนกับว่า คนผู้หนุ่มผู้สาวนะครับผมเขาไปทำงานในเมืองกรุงกันหมดนะแล้วก็ ช่วงนี้นะครับผมสังคมญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณว่าสังคมแบบของคนชราครับผมไม่ค่อยมีคนมีลูกมีอะไรนะ หมู่บ้านชนบทก็จะมีแต่คนแก่ๆอยู่อะไรประมาณนี้มันก็จะล้างๆแบบนี้นะฮะ ปั๊บอุ้ยเครื่องซักผ้ายี่ห้อเดียวกับที่บ้านฉันเลย นี่ปั๊บ ไหนดูตรงนี้สิ ปั๊บ
シュウだ。
อุ้ยผู้ชาย นั่นผู้ชายใช่ไหมนั่นผู้ชาย ผู้ชายรูปหล่อซะด้วยวาย อุ้ยหนุ่มญี่ปุ่นเฮ้
よ、相棒。
シュウ。
<laughs> ว่าไงเพื่อน ว่าแล้วต้องมาหาผู้ชาย ว้ายดูแต่งตัวเป็นกระต่ายเว้ย อุ้ยหล่อซะด้วยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย คือว่า
あのさ。
ฉัน โอ้ ว่าไงเหรอ โอ้ พูดขี้ปะเนี่ย
なんか言ってよ。
พูดอะไรสักอย่างสิ
お前こそ、なんか言うことはないのかよ。
แล้วคุณล่ะ มีอะไรจะพูดไหม ว่าแล้วต้องมาหาผู้ชาย
相棒にないんだったら私にだってない。
ถ้าคุณไม่มีเลยฉันก็ไม่มีเหมือนกัน ฮินาโกะ
お前らしいや。
ฉันให้สิ่งนี้ อุ๊ยอะไรอ่ะ
受け身な生き方なんてお前らしくないぜ。
ฉันว่าคุณจะปล่อยเรื่องให้มันเกิดขึ้นเฉยๆนะ
お前が自分で選んだ道なら、
แต่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามอ่ะ
俺はいつまでも応援するからな。
คุณรู้ว่าฉันอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไว้คุณบ้าคุณพิทะเล
シュウ。
จื้ออย่าพูดแบบนั้นสิ จะตบปากแตกเลย
シュウ君、お待たせ。
อุ้ย อุ้ยตบแน่ตบกันแน่
ひなこもいたんだ。
ฮินาโกะก็ด้วยเหรอ
リンコ。何の話をしてたの？
ลิงโกะ พวกนายกำลังคุยอะไรกันเนี่ย เอาละเว้ยตบแน่ตบแน่มีตบแน่ครับผม
いや、大した話が。
ไม่มีอะไรจริงไง ไม่มีอะไรได้ไงแต่งชุดกันตะอุ้ยเอาให้สามว่ะเฮ้ยเอาเราเว้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยรักกี่เศร้าปะเนี่ย
誰かとおしゃべりしたい気持ちだったんだって。
気が紛れて。
1 2 3 4เศร้าเอาละตบกันหน้าร้านค้า
それは良かった。お役に立てて光栄の極み。
เฮ้ย เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาวะเฮ้ยอุ้ย
会えると分かってたら借りてた雑誌持ってくればよかった。
สายตาชั่วร้ายด้วยเดี๋ยวคนเนี้ย เธอคิดว่าเธอแต่งชุดตาเอาละเริ่มภาคนรกละ
ああ、貸したままでいいよ。
ฉันไม่มีอะไรนะ
インコに貸した時点で戻ってくると思ってないし。
เอาวะเฮ้ยแย่งผู้ชายกัน
んだと、こんちくしょう。
นั่นมันผู้ชายของฉัน อ่ะกูไม่สน <laughs> ไม่สน
笑いすぎだよ。
ไม่สน
サクコだってひなこから何か借りてるんじゃないの？
ไม่สน เอาวะเฮ้ยอิจฉาริษยาตาร้อนกันละ
え、私なんかあったかな。
อุ้ยแย่งผู้ชายกันอ่ะ
ねえひなこ、
ไอ้นี่ก็หล่อจัด
じゃあ私が借りてる500円も返さなくていいよね。サクコ利子つけて返すとか言ってなかった？言ってないよ。証文あんなら出してみろ。
โอ้ยนี่ติดหนี้เขาเหรอ โอ้ยวุ่นวายเหลือเกินชีวิต
いいこと聞いた。
บ้าบอที่เกิดมาเป็นคนสวยนะใครๆก็อิจฉาฉันนะ
これからはサクコに貸すとき消しゴムであっても証文書かせるから。そんな意地悪言わないでよ。
อุ้ยทำไมมีเมฆหมอกอะไรบางอย่างโอ้ย
ねえねえ、昨日のラジオ聞いた？
อะไรอ่ะ
聞いた聞いた。でも途中で寝ちゃった。まったく、お様なんだから。
เอาวะจิกหัวแล้วอ๋อยัง เฮ้ยมันมีม่านหมอกอะไรบางอย่างว่ะเฮ้ย
ひなこ？
あ、
โอ้ขอโทษอะไรน่ะ
ごめん。何？
裏切りも。
อุ้ย เฮ้ย ผีเข้า อุ้ย สิว สิวขึ้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ฮินาโกะเราหนีกันดีกว่าว้ายตะแผงตกใต้ถุน อะไรผมต้องวิ่งยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อวิ่งอย่างนี้เหรอ ผีหลอก วิ่งเร็ว ไอ้ ผีตามมาช่วยด้วย ว้าย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผีบุกหมู่บ้าน หนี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  หนีเร็ว แล้วผู้ชายไปไหนหมดโถ่อีสุภาพบุรุษ ทิ้งผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ผีมากระโดดข้ามรั้วแบบชุบชวบพับโอ้โหแค่คล่องเกินคล่องเกินเฮ้ยกุลสตรีโอ้โหกระโดดแบบนี้เลยเหรอ โอ้ยไม้ขวางทางงั้นฉันไม่ไปตรงนี้ก็ได้ นี่ โอ้ย รูเข้าไปในหลืบ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยทางตัน อุ้ยดูไปดูมาก็น่ารักเหมือนกันนะเออนางเอก อุ้ยรอดรูปึ๊บ นี่ครับครับโอ้ยโอ้ยอะไรจับขาอะไรจับขาปล่อยกู อุ้ยน่ากลัว โอ้ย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 ผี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 ตรงนี้ ผี โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผีหลอก แล้วผมวิ่งไปถูกทางปะเนี่ยให้ตายเถอะ ตายแต่คุยกับผู้ชายที่ผีก็มาหลอกบอกโอ้ยโอ้ยผีจับหัวเออไม่ใช่จับแขนเฮ้ย ปั๊บ เขาบ้านไหน ฮินาโกะฮินาโกะอย่ายอมแพ้นะ ผู้ใดอะ จุนโกะเหรอ เฮ้ย มีคนเอากระไดมาให้บอกเฮ้ย เอาเย้ย โอ้ยตายแล้ว ผีจับขาฉันแน่เลย เฮ้ย เร็ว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  โหนี่มันหนังผีญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเนี่ยอารมณ์เนี้ย โอ้ไม่นะ นี่นี่นี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุ้นดิวะ โดดโดดโดดจึ๊บ เฮ้ยรอดแล้วเรา โอ้ยอย่างนี้ต้องมีมอดวะ <laughs> แหมคิดดีโอ้บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บมีศาลพระภูมิมะมีศาลพระภูมิ
痛い。
save หน่อยมะ
これ
ศาลพระภูมิอ่ะ
シュウにもらっててよかった。大無事でいてくれよ。
เฮ้ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ผ้าพันแผล bandage แค่ มี bandage ด้วยเหรอวะเนี่ยเออแล้วมันกดใช้ไงกดหนึ่ง กดหนึ่งเหรอ ปึ๊บ อ๋อกินยาโอเคช่วยได้ครับผมเยี่ยมเลย อ้าววะเฮ้ย
ここ、
นี่
どこ？
ที่นี่คืออะไรที่นี่ที่ไหนสิมันคืออะไรล่ะโอ้ตายแล้ว
急いで咲子のとこに戻らないと。
ไหนแล้วนี่ผีไม่ตามมาแล้วเหรอ ตายห่าผู้ชายหนีหมดเลยอ่ะ บ้า ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค นี่เฮ้ยผมว่าเขาก็แปลพอได้อยู่นะครับผมสำหรับภาษาไทยนะ คืออ่านรู้เรื่องนะครับผม นี่แล้วก็อย่าบอกว่าต้องปีนตรงนี้นะฮึบปีนได้ไหมปีนไม่ได้เหรอ งั้นต้องไปตรงนี้สิอ่ะ ปึ๊บกด F trap แป๊บโหปีนเก่งนะเราเนี่ย แม่กำลังตบแย่งผู้ชายกันอยู่ดีๆอุ้ย เข้าซอกแล้วเหรอ จริงสิ ปุ๊บ แม่ขยันเข้าซอกจริงๆเลย ปึ๊บ นี่ อ่ะ โอเค ปึ๊บผมว่าน่าจะต้องเล่นไปสักพักครับผมกว่าจะเจอผีสักตัวนะแต่เมื่อกี้ก็เจอนะแต่ว่าเป็นผีแบบผีลมๆแรงๆนะครับผมไม่ใช่ผีแบบ ผีที่แบบเราตีกันได้ฮะเกมนี้มันจะมีตีกับผีด้วยนะ อุ้ย ซอยไหนดีอะ ไม่น่าจะใช่ซอยนี้น่าจะเป็นตรงนี้ฮะ
シュウ、
ชูริงโก
リンコ。
อ้าวมี save ว่ะเฮ้ยมี save ว่ะ มี save ว่ะแป๊บหนึ่ง มี save ก็มีเรื่องโอ้ย หา โห เมื่อกี้เพื่อนเราสิวขึ้นตายไปตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะหุย ผู้ใดอ่ะ เฮ้ย หุย หุยมันเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะฮะตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ เฮ้ย ก็หลอนเกินอุ้ย ตายห่าละ <laughs> หลอนเกิน กูไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ไปทำไงอ่ะหนีเหรอ อ๋อ หลบหลีกการโจมตีนะครับผมกด space bar ได้เลยแล้วเราก็ หลบเลี่ยงนะครับโอเคได้ฮะ จัดไปมา ปั๊บ
来るな。
ปัจจุบันแป๊บแป๊บ มาสิ จะเอาเหรอ ฉันหลบเลี่ยงได้นะ แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก เฮ้อ ไปสิครับ รออะไรอยู่ ปึ๊บ นี่ ไปตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้เหรอมันจะตามมาปะเนี่ย มันตามมาปะ งั้นเราลงตรงนี้ฮะ โอเคเจอผีแล้วหนึ่งตัวผีหล่อนเหมือนกันนะทำอะไรแบบอุ๊ยเครื่องซักผ้าเหมือนที่บ้านฉันเลยอ่ะรุ่นมือปั่น ยังไงเนี่ย มันตามมาปะไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว มันมาแค่นี้แหละฮะ น่าจะต้องเข้าซอยนี้ เฮ้ย เกมมันทำแบบเป็นแบบมุมมองแบบแคบๆนะผมว่าดีนะอย่างนี้มันให้ความรู้สึกแบบลุ้นดีนะฮะ โอเคเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะโผล่มาตามตอกซอกซอยต่างๆนะ ใช้ได้เลยครับผมสมกับแล้วที่เป็น Silent Hill นะฮะ มันต้องแบบนี้แหละครับผม ปุ๊บ นี่อะไรอะฮะ โคโยคังครับผมมันคืออะไรครับผมเป็นขนมเยลลี่สอดไส้ถั่วแดงนะครับผมอร่อยพอดีคำ <laughs> โอ้ กินได้ แล้วก็ไปตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ยมีวิทยุด้วยว่ะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็สำหรับโปรแกรม lagofast นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมสามารถที่จะแปลภาษาได้นะครับผมหลากหลายภาษาเลยนะฮะช่วยลด FPS นะครับผมขนาดเล่นเกมออนไลน์นะครับผมลด ping นะครับผมไม่ให้กระตุกนะฮะถ้าสนใจก็สมัครได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใช้โค้ด KUNMAN นะครับผมจะได้ส่วนลด 30% กันเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยน่ารักนะเนี่ยดูไปดูมารอมอดนะจ้า